อย่ารับอย่ารับมีสเต็ปขามีจัดระยะจัดระยะ จัดระยะ จัดระยะเอา จัดระยะเอา ยับซ้ายมีฮุกซ้ายด้วย อย่าตรงอย่าถอยตรง ยับซ้ายฮุกซ้าย ป๊บป๊บยับซ้ายฮุกซ้ายขยับออกทางข้างซ้ายก่อน ยับกระแทกซ้าย ป๊บป๊บ ป๊บฮุกซ้ายด้วยยับซ้ายฮุกซ้าย อย่าลืนรับไม่เอาไม่ยืนรับ หมัดกระแทกหมัดหน้ากระแทก ยับซ้ายฮุกซ้าย
เร็ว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 
กระแทกหมัดหน้ากระแทกเลยโป๊ะโป๊ะ หมัดหน้าเคลื่อนที่ขาเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปปั๊บขาเคลื่อนที่ไป footwork ไปหมัดหน้ากระแทกไว้ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ เกาะเกาะไว้เกาะไว้
ขยับมาขยับมาเบรกขยับมาต่อยได้เลย ขยับมาต่อยได้เลย
กระแทกไว้หมัดหน้ากระแทกไว้ทำลายจังหวะไว้ หมัดหน้ากระแทกชึกชึก ชึกทำลายจังหวะ ยิงก่อนยิงยับซ้ายก่อน ยิงยับซ้ายก่อนนั่นแหละขยับยับแล้วขยับไปปั๊บออกไป นั่นแหละยิงยับซ้ายหมัดหน้า ก็หมัดหน้ารอจังหวะขยับยับแล้วเคลื่อนไปมีฮุกซ้ายด้วย มีฮุกซ้ายด้วยฮุกซ้ายด้วยยับแล้วฮุกซ้าย ยับยับจึกจึก ไม่เอาไม่ระยะไม่ให้ระยะของเราจัดระยะของเรายาวยับยับฮุกยับฮุก ปั๊บ ระยะอย่าให้เขาเข้ามา ปั๊บ ยับฮุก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  หมัดหน้ายับกระแทก
มาพี่ไปพี่ไปเบรกเบรกเบรก
หมัดกระแทกหมัดหน้ากระแทกหมัดหน้ากระแทก ยับแล้วฮุกเลยยับซ้ายฮุกซ้ายเลย
นั่นแหละต่อยกันไปต่อยดินั่นแหละอีกที
อย่าไปต่อยระยะใกล้ คอปเตอร์จัดระยะต่อยดิ จัดระยะต่อยดิคอปเตอร์จัดระยะจัดระยะเอา กระแทกปั๊บ
ต่อยอีกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมีโอกาสต่อยต่อยได้เลยมีโอกาสต่อยต่อยได้เลย
หน้ากระแทกกระแทกไว้ยับฮุกยับฮุก ค่อยขยับขาไป
ดีมากดีมากเนี่ยดีมาก
ยับไปยับไปยับ ปั๊บ ยับปั๊บ
เนี่ยอยู่ที่ชนะเลยเนี่ย นั่นแหละ
ยับกระแทก
มา